ในที่สุดครับ <coughs> ขออภัยครับ ในที่สุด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  อังเดโอนาน่าครับ อังเดเดอะซ่งติงโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีแต่ใช้ มือไม่ได้เรื่องเลยนะครับ <laughs> นี่คือผู้รักษาประตูที่ย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่ผมดูฟุตบอล มานะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมคิดอย่างนั้นนะครับ รอยแคโรเนี่ยยังดีกว่าหรือแม้แต่ ไตบี้นะครับ ไตบี้เนี่ยรอดตูดเนี่ยรอดดากเนี่ย นะยังดูดีกว่านะครับก็สำหรับอังเดโอนาน่านะครับก็ ตอนนี้นะครับก็ทุกสื่อทุกสำนักแล้วก็ ทุกๆเจ้าพ่อการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นโมเรโน เดวิดออสตินนะฮะก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า อังเดโอนาน่า ตกลงย้าย ไปร่วมทีม ทานซอนสเปอร์ในลีกของตุรกี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Here we go นะครับ ก็ หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว ตลาดมันปิดแล้วไม่ใช่เหรอ ตลาดมันปิดนะทุกลีกเนี่ยปิดหมดแล้วนะครับเหลือ2ลีกนะครับก็คือตุรกีกับ ซาอุดิอาระเบียถ้าไม่ไปตุรกีก็ซาอุมีอยู่2อย่างมี2 choice ให้เลือกนะครับ เพราะทุกลีกเนี่ยปิดหมดนะครับปิดหมดแล้วตั้งแต่วันที่1กันยาที่ผ่านมาลีกของตุรกีเนี่ยจะปิดวันที่ วันศุกร์นะวันศุกร์ก็คือน่าจะเป็นวันที่13มั้งแต่จำไม่ผิดเอาเวลาเป๊ะๆเนี่ยไม่แน่ใจ นะครับก็ทานซอนสเปอร์เนี่ยยืม อังเดโอนาน่านะครับก็คาดว่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นเลยนะครับกับเฟเนบาเช่ในวันอาทิตย์ที่14นะวันอาทิตย์ที่14ที่จะถึงนี้แหละนะครับก็น่าจะมีโอกาสนะครับ อังเดโอนาน่าครับย้ายมาจาก อินเตอร์มิลานนะครับหลังพาอินเตอร์มิลานเนี่ย เข้าชิง นะครับเข้าชิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าบอร์ดบริหารหรืออิริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนยูในขณะนั้นนะครับก็ ดึงตัวมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ47 ล้านปอนด์ นะถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ ไม่ใช่ถูกๆนะครับไม่ใช่ถูกๆนะเป็นผู้รักษาประตูที่ แพงพอสมควรนะเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีนะฮะแต่ใช้มือไม่ได้เรื่องเลยนะครับนะก็หลายๆทีมหลายๆคน ที่เป็นเด็กผีนะครับน่าจะออกลูกดีด้านะครับสำหรับอังเดโอนาน่านะครับ อ่ะโอเค อังเดโอนาน่านะครับเคยมีข่าวกับกาลาตาซาราย นะครับในลีกของตุรกีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแมนยูไม่ปล่อย นะครับทางกาลาตาซารายเนี่ยก็ไปเอา คาคีมานะครับ อูกูคันซากีนะครับเข้ามาแทนตอนนั้นค่าตัวเนี่ยอยู่ที่36ล้านยูโรเองนะครับ31ล้านปอนด์ นะครับก็ทำให้ โอนาน่าเนี่ยไม่ ได้ย้ายไปลีกตุรกีในช่วงนั้นแต่ณตอนนี้ ก็สมใจแล้วนะ ย้ายด้วยสัญญายืมตัวและ ไม่มีสัญญาซื้อขาดนะครับก็ เราไม่รู้ว่าอังเดร โอนาน่าเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดี หรือเปล่านะครับเมื่อไปสวมยูนิฟอร์มทีมอื่นนะครับสวมยูนิฟอร์มแมนยูเนี่ยอาจจะ หนักใจสปอตไลท์มาส่องเยอะ นะครับหนักใจนะฟอร์มมันอาจจะมีผลกับฟอร์มแต่พอเวลาไปอยู่กับทีมที่ล่างๆหรือทีมที่ มันไม่มีสปอตไลท์มากพอเนี่ยอาจจะ สร้าง สถานการณ์หรือ สร้างผลงานได้ดี สำหรับอังเดร โอนาน่านะครับก็ ตอนนี้เนี่ยอังเดร โอนาน่ารับใช้ทีมชาติแคเมรูนอยู่ นะครับก็ น่าจะเสร็จสิ้นภายในวันสองวันนี้แหละน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับ อังเดร โอนาน่านะครับก็ ในฤดูกาลนี้ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกเลยนะครับลงเล่นนัดแรกนะครับก็ ในลีกครับในคาราบาวครับนะครับก็พลาด ไปพลาดง่ายๆนะกระโดดไปชนหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วไปคว้าหัวไอ้ ผู้เล่น กิมบี้นะครับ กิมบี้ก็ ส่งผลให้เสียประตูเลยลูกนั้นก็น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของ ทางบอร์ดบริหารแมนยูนะครับว่า จะ เอายังไงกับผู้รักษาประตูรายนี้นะครับ ส่วนอันตายบายินดีเนี่ยก็พลาดตั้งแต่เกมแรกเช่นเดียวกันนะครับออกไปชกลูก เปิดลูกคอร์สของ ทางอาร์เซนอลไม่ดีส่งผลให้ทีมเสียประตูเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้น ทางบอร์ดของยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ไปดึงเอา เซนเน่ลัมเมนมาจากแอนต์เวิร์ปนะครับแอนต์เวิร์ป นะครับก็ มาด้วยวัยที่ 23 นะวัย 23 เนี่ย จากลีกเบลเยียมเนี่ยก็ ถ้าดูในลีกเบลเยียมจากสถิติต่างๆเนี่ยโอเคมันอาจจะสวยหรูนะดูดี ก็ต้องมาดูว่าการมาสวมยูนิฟอร์มของ แมนยูแล้วเนี่ยจะ เป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยลีกแมนยูเนี่ย มีผู้รักษาประตูถึง4คนนะอังเดร โอนาน่า แลมเมนแล้วครับบายินดีรวมถึงทอมฮีตันนะครับที่เป็นทีมชาติอังกฤษอยู่ นะครับเป็นผู้รักษาประตูอาวุโสที่อยู่แมนยูแต่คงไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลยนะครับสำหรับ ฮีตันนะครับมีโอกาสลงสนามน้อยมากนะครับ ก็ สำหรับ แฟนๆของแมนยูนะครับก็ น่าจะกระดีกระดานะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่มีสัญญาซื้อขาด แต่ก็ออกจากสโมสรไปอย่างน้อยๆก็1ฤดูกาล นะครับก็อาจจะเป็น ไปในทิศทางที่ดีของทั้งรูเบน อมริมทั้งบอร์ดบริหารรวมถึง แฟนบอลเองนะครับก็น่าจะ โล่งอกขึ้นมานะครับปราการด่านสุดท้าย นะครับปราการด่านสุดท้ายนะครับ ของทีมนะครับที่เป็นจุดอ่อนมาหลายฤดูกาลเนี่ยถูกแก้ไขนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปตามดูว่าแลมเมลเนี่ย จะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนเมื่อสวมยูนิฟอร์มของยูไนเต็ด นะครับ